อ่าสวัสดีครับน้องๆวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนติว O-NET วิชาอะไรเอ่ยภาษาไทยอ่าโอไม่โอก็ไม่ฮะก็ต้องเรียนแน่นอนครับข้อสอบออกโดยใครอีกแล้ว อ่าสทศอ่าสทศเนี่ยไม่ใช่ส่วนที่สุดประเทศไทยนะแล้วก็ไม่ใช่อะไรครับอ่าไม่ใช่สำนักทำลายการศึกษาแห่งชาตินะครับเพราะมันคืออะไรอ่าสำนักทดสอบทางการศึกษานะครับผมนะ และแน่นอนครับสำคัญต่อน้องม .หก ไหมสำคัญเพราะ O-NET วิชาภาษาไทยเนี่ยเป็นส่วนประกอบในการอะไรด้วยครับอ่า admission นะครับ โอเคครับอ่าเพื่อไม่การเสียเวลาเนี่ยฮะเรามาไปครับตะลุยข้อสอบกันเลยดีกว่าเนาะ เรามาดูกันครับ อ่าเรามาดูครับมาดูโจทย์กันนะครับ สำหรับ อ่า ข้อสอบตรงนี้นะครับเราใช้กี่ข้อเลยอ่าตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้ออะไรข้อห้าครับ ใช้กันเยอะมากนะครับเป็นการยกคำประพันธ์มาพูดนะ เริ่มที่นะครับข้อแรกนะครับโจทย์แบบนี้เวลาเจอทำไงฮะอ่านไปที่โจทย์ก่อนนะครับถ้าอยากรวดเร็วไปที่โจทย์ก่อนแล้วดูว่าโจทย์ถามอะไรค่อยไปตีไปดูในคำประพันธ์หรือดูในบทความมันจะไวนะครับถ้ามัวแต่มาอ่านซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยมันจะช้า ข้อแรกถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับเสียงสระผสมอ่าเรามาดูสิครับสระผสมน่าจะเป็นตัวไหนข้อไหน อ่าพอพูดถึงสระผสม จำได้ไหมเอ่ย มีอะไรบ้างครับสระผสม อ่าพี่มีสูตรในการจำง่ายๆนะครับสระผสม มีอะไรครับอ่ามีอีมีอะไรเอ่ยมีเอีย นะครับ นอกจากเอียแล้วมีอะไรอีกครับ อ่ามีเอือถูกไหมฮะ แล้วก็มีอะไรอีกครับ อัว อ่าเอียเอืออัวเราจำว่าไงเอ่ยทุกคน เอียอัวเราจำว่าอะไรครับ อ่าผัวเบื่อเมียหรือเมียเบื่อผัวก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับ อ่าผัวเบื่อเมียเมียเบื่อผัวจำศัพท์กันได้หมดนะฮะ เอียเอืออัวนะครับผัวเบื่อเมียเมียเบื่อผัวสระผสมเนี่ยไปครับมีสามตัวนี้แหละนะครับผม อ่าคราวนี้เป็นไงครับเราก็ต้องไปดูใน ตัวอะไรครับดูในคำประพันธ์ตัวนี้นะครับว่ามันมีสระอะไรยังไงนะครับผม อ่า ดูทีละดูสิเรามาดูทีละท่อนเนาะว่าเอียอัวตรงไหน อ่ามาดูท่อนแรกท่อนกอไก่อ่ากอไก่เขาบอกอะไรครับโบราณว่าเป็นข้าจอมกษัตริย์อ่าโบราณว่าเป็นข้าจอมกษัตริย์มีเอียเอืออัวไหมเอ่ย มีไหมครับ อ่าไม่มีเนาะเพราะงั้นเป็นไงฮะเราก็ตัดทิ้งไปนะครับกอไก่ไม่มีแน่ๆนะครับ คราวนี้ เรามาดูต่อในส่วนของอะไรครับอ่ากระโดดข้ามมางองูแล้วกัน งองูบอกแล้วฮะมีแต่มีมาแต่โบราณช้านานคัน มีมาแต่โบราณช้านานคันมีมีเอียเอืออัวไหมเอ่ย มีไหมครับอ่าไม่มีเนาะหายไปอีก อ่าคราวนี้เหลือคอควายกับคอไข่ คิดว่าเอียอัวที่ไหนครับ แน่นอนครับโดดเด่นมาแต่ไกลเลยข้อไหนครับ ข้อขอไข่ครับที่คำว่าอะไรครับ ที่คำว่าเพียรกับเรียนนั่นเองนะฮะ นะครับเพียรกับเรียนนะครับผมถือไปเลยครับสระเอียเข้าใจเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนครับเมื่อขอไข่มีตอบข้อไหนครับอ่าตอบตัวเลือกสองครับเข้าใจเนาะ เพียรกับเรียนเป็นสระเอียนะครับผม อ่าคราวนี้เรามาดูต่อครับดูโจทย์ข้อสอง โจทย์ข้อสองถามว่าอะไรเอ่ย อ่าถามว่าข้อใดเป็นไงครับ อ่าข้อใดมีคำที่ออกเสียงอักษรควบ อ่าเรามาดูอักษรควบนะฮะ ตัวนี้ตัวนี้ คราวนี้ต้องพูดกันก่อนนะครับอักษรควบในภาษาไทยมีกี่แบบครับ อ่ามีด้วยกันเท่าไหร่ครับสองแบบมีควบอะไร ควบแท้กับควบไม่แท้ อ่าควบแท้กับควบไม่แท้ครับนะ เป็นไงครับ ควบแท้เราจำยังไงดีควบแท้ อ่าควบแท้ก็จะมีจำไม่ง่ายนะครับ อ่าควบจะมีสองแบบนะมาดูควบแท้ก่อน ควบแท้เราจะว่าก่อนอะไร อ่าก่อนค่ำไปพบเตี่ยหรือจะก่อนค่ำไปพบตาก็ได้นะครับผมถ้าจะเรา ก่อนค่ำไปพบเตี่ยหรือจะก่อนค่ำพบตาก็ได้นะครับอันนี้เป็นควบแท้เป็นควบแท้แบบไหนครับอ่าเป็นควบแท้ที่เป็นภาษาไทยเดิมด้วยนะฮะ ควบแท้เนี่ยมันจะมีที่เป็นภาษาไทยเดิมเนี่ยมีกี่ตัวครับ อ่ามีสิบเอ็ดตัวนะดูที่คำว่าก่อน ก่อนเนี่ยจะตรงกับเขาอ่าตัวควบอะไรบ้างครับอ่าจะมีในส่วนของคำว่าอะไรอ่าจะมีกรอรอเรือนะฮะ ถ้าจากกรอเรือมีอะไรครับกรอลิงมีกรอเรือมีกรอลิงมีอะไรครับกวแหวนนะครับกรอกลกวนะครับอันนี้เป็นกอไก่นะฮะ ถัดมาค่ำ ค่ำก็เป็นเรื่องของอะไรครับขออ่าอักษรคอคอควายควบถูกไหมฮะคอควายก็มีอะไรตามมาอีกครับอ่า มีคอรอเรือมีคอรอลิงแล้วก็คอวแหวนครับนะ คอรอคอรอคอวนะฮะ ถ้าจะค่ำก็มาดูไป อ่าไปเสียงอะไรครับปอป่าเนาะ ปอปามีอะไรบ้างเอ่ยควบแท้มีปอรอกับปอลอถูกไหมครับรอเรือและรอลิงนะ แล้วก็มีพอพานฮะ อ่าพอพานควบแท้ตัวอะไรเอ่ย อ่าพอพานควบแท้ต้องมีในส่วนของอะไรครับ พอรอเรือและก็พอลอลิงนะครับผมเข้าใจเนาะ และต่อเต่าก็ตัวอะไรเอ่ย อ่าต่อเต่าก็ตอรอถูกไหมครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีกี่ตัวสิบเอ็ดตัวเข้าใจนะฮะ อันนี้คือควบแท้ที่เป็นไทยแท้นะครับ ส่วนควบแท้ที่มันมาจากภาษาอังกฤษหรือภาษาต่างประเทศเนี่ยนะครับ เขาก็จำกันอย่างนี้นะอาจจะทะลึ่งหน่อยนะครับก็รับให้ได้แล้วกันนะครับ ควบแท้อ่าควบแท้ที่มาจากต่างประเทศนะครับผมนะอีกตัวหนึ่งเขาจำกันว่าอ่าเขาจำว่าโดนฟันทวารบวมนะครับ อ่าโดนฟันทวารบวมเป็นตัวอะไรครับอ่ามาดูแน่นอนดอเด็กครับดอเด็กก็มีอะไรฮะดอรอกับดอรอถูกไหมครับนะดอดอรอเรือกับดอรอลิง ต่อมา for fun for fun ก็มีตัวอะไรครับ อ่า for รอเรือถูกไหมครับ มีนอกจาก for รอเรือมีแต่มีอะไรอีกด้วยฮะ for ลอลิงนะครับผมคำว่าฟรีคำว่าอะไรพวกนี้ อ่าคราวนี้มาดูทอทหารทวารกันนะครับ ทวารเป็นตัวอะไรเอ่ย อ่า ทวารก็มีทออะไรทอรอเรือถูกไหมครับนะ บอยไม้ล่ะฮะ อ่าบอยไม้ก็มีอะไรครับ บอรอเรือบอลอลิงนะครับผมอันนี้จะเป็นควบแท้ที่มาจากอะไรครับภาษาต่างประเทศซึ่งฝั่งนี้จะมาจากภาษาอะไรครับภาษาอังกฤษเนาะ เขียนนิดหนึ่งแล้วกัน อ่าควบแท้เข้าใจนะครับมีประมาณสิบเจ็ดตัวด้วยกันนะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของควบไม่แท้กันบ้าง ควบไม่แท้เนี่ย เป็นพวกอะไรครับอ่าเป็นพวกคำที่มาจากภาษาอะไรเอ่ยโดยมาก อ่าโดยมากจะมาจากภาษาเขมรครับนะ อ่าคำมาจากภาษาเขมรนะครับผมที่มันเป็นควบไม่แท้มีตัวอะไรเอ่ย ที่เราเห็นกันบ่อยๆ อ่าก็จะมีอะไรครับ ทอรอออกเสียงเป็นอะไรอ่าทอรอออกเสียงเป็นซอนะครับ ทอรอเสียงเป็นซอนะครับเช่นนะว่าทราบคำว่าทรายอะไรพวกนี้นะครับสุดโทมอะไรพวกนี้นะฮะเราไม่ได้ออกว่าสราบสรายสุดโทมอะไรพวกนี้ถูกไหมฮะนอกจากทอรอเสียงเป็นซอแล้วมีตัวไหนฮะ อ่าก็มีสอรอนะครับออกเสียงเป็นอะไร อ่าเป็นสอเสือตัวเดียวฮะ เช่นคำว่าสร้างอย่างเงี้ยเราไม่ได้พูดว่าอะไรฮะไม่ได้พูดว่าสร่างถูกไหมเข้าใจเนาะ หรือแม้กระทั่งจอรอด้วย นะครับ จอรอคำว่าอะไรครับ อ่าจริงถูกไหมฮะเราไม่ได้บอกว่าจริงถูกไหมครับ อันนี้ก็คือควบอะไรฮะอันนี้คือไม่แท้นะครับผม รายละเอียดเยอะนะครับข้อนี้ต้องจำให้ดี โอเคครับอธิบายมาซะขนาดนี้ เราก็มาดูกับตัวเลือกกันเนาะ ไล่จากข้อแรก กอไก่โบราณว่าข้า โบราณว่าเป็นข้าจอมกษัตริย์ มีไหมเอ่ย มีในก่อนข้ามไปพบเตี่ยนนฟันทวารบวม จรทรสลมีไหม อ่าไม่มีครับผ่าน คราวนี้มาดูขอไข่ราชสวัสดิ์ต้องเพียรเรียนรักษามีไหมครับมีควบไหมเอ่ย อ่าก็เป็นไงฮะไม่มีอีกแล้วนะครับ คราวนี้เหลือคอควายกับงองูข้อไหนเป๊ะครับอ่าสแกนอย่างรวดเร็วข้อที่เป๊ะคือข้ององูครับเห็นได้ที่คำว่าอะไรคำว่าครันไงครับคอรอนะครับคอรอเรือนะครับ เพราะงั้นตอบข้อไหนเลยตอบตัวที่สี่ครับข้อสองเข้าใจนะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกันครับผม